สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เออร์ลิง ฮาแลนด์ไร้ชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำปีของพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022 เออร์ลิง ฮาแลนด์ทำไปแล้ว 21 ประตูให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีก นำโด่งเป็นดาวซัลโวในขณะนี้ แต่ดาวยิงจากทีมชาตินอร์เวย์ไม่มีชื่ออยู่ในทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำปฏิทินปี 2022 ของ BBC สาเหตุที่ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ไม่มีชื่อติด 11 ตัวจริงนั้นมาจากการคำนวณของ Opta Index หรือสถิติของนักเตะในพรีเมียร์ลีกเชิงลึกนับตั้งแต่ 1 มกราคมปี 2022 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมปี 2022 เป็นตัวสนับสนุน ซึ่งฮาแลนด์นั้นเพิ่งย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้ค่าคะแนนนั้นยังสูงไม่พอ แต่หากยังฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องมีโอกาสจะไม่หลุดโผทีมยอดเยี่ยม 2023 อย่างแน่นอน โดยทีมยอดเยี่ยมของ BBC ประกอบด้วยผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์จากลิเวอร์พูล แผงหลังคีแรนทิปเปียร์จากนิวคาสเซิล เตียโกซิลวาจากเชลซี กาเบรียลมากันเยสจากอาร์เซนอล และแอนดรูโรเบร์ตสันจากลิเวอร์พูล กองกลางมีเควินเดอบรอยจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ โรดี้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ และดิแคนไรซ์จากเวสต์แฮม แนวรุก 3 คนประกอบไปด้วยเจมส์แมดิสันจากเลสเตอร์ซิตี้ และ 2 คู่หูจากสเปอร์อย่างซงฮึงมินกับแฮร์รี่เคน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเวสต์แฮมยูไนเต็ดล็อกเป้าคาวินฟิลิปกองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อเป็นตัวแทนหากว่าต้องเสียดีแคนไรซ์ ดีแคนไรซ์มีโอกาสย้ายออกจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพราะเหลือสัญญากับสโมสรถึงซัมเมอร์ 2024 เท่านั้น และช่วงเวลาที่ผ่านมาผู้เล่นก็แสดงท่าทีที่ไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่ เพราะต้องการลุ้นแชมป์สำคัญและลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อลูกหนังรายงานว่าขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังมองหาทางเลือกหากต้องเสียกองกลางทีมชาติอังกฤษออกไปจริงๆ และได้เล็งคัลวินฟิลลิปของแมนซิตี้เป็นตัวแทนคาวินฟิลลิปย้ายจากลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีมแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่แทบไม่ได้ลงสนามเพราะเจออาการบาดเจ็บรบกวน แถมไม่กี่วันที่ผ่านมายังถูกเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือเรือใบสีฟ้าติงว่าน้ำหนักเกินไม่อยู่ในสภาพความฟิตที่ดี ทั้งนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเคยพยายามดึงฟิลิปเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว แต่ไม่สามารถตกลงกับลีดยูไนเต็ดได้ มากันที่ประเด็นสุดท้าย สรุปอันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022 ถึง 2023 จ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022 ถึง 2023 คืออาร์เซนอลลงแข่งไปแล้ว 16 นัด ชนะ 14 เสมอ 1 แพ้ 1 และมีอยู่ 43 คะแนน สำหรับ 5 นัดหลังสุดยังไม่แพ้ให้กับใครเลย อันดับที่ 2 ทัพเรือใบสีฟ้าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 16 นัด ชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 2 มีอยู่ 36 คะแนน อันดับที่ 3 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่งไปแล้วทั้งหมด 17 นัด ชนะ 9 เสมอ 7 และแพ้ 1 เกม มีอยู่ 34 คะแนน อันดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งไปทั้งหมด 16 นัด ชนะ 10 เสมอ 2 และแพ้ 4 เกม มีอยู่ 32 คะแนน อันดับที่ 5 ท็อตแนมฮอสเปอร์แข่งไปทั้งหมด 17 นัด ชนะ 9 เสมอ 3 และแพ้ 5 เกม มีอยู่ 30 คะแนน อันดับที่ 6 หงแดงลิเวอร์พูลแข่งไปทั้งหมด 16 นัด ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 4 มีอยู่ 28 คะแนน อันดับที่ 7 ฟูแล่มแข่งไปทั้งหมด 17 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 6 มีอยู่ 25 คะแนน อันดับที่ 8 เชลซีแข่งไปทั้งหมด 16 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 5 และมี 25 คะแนน อันดับที่ 9 ไบรตันแข่งไปทั้งหมด 16 นัด ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 6 มี 24 คะแนน อันดับที่ 10 เบรนท์ฟอร์ด แข่งไปทั้งหมด 17 นัด ชนะ 5 เสมอ 8 แพ้ 4 และมี 23 คะแนน อันดับที่ 11 คริสตัลพาเลซแข่งไป 16 นัด ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 6 มี 22 คะแนน อันดับที่ 12 แอสตันวิลล่าแข่งไปแล้วทั้งหมด 17 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 8 มี 21 คะแนน อันดับที่ 13 เลสเตอร์ซิตี้แข่ง 17 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 10 และมี 17 คะแนน อันดับที่ 14 ลีดยูไนเต็ดแข่งไปทั้งหมด 16 นัด ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 8 และมี 16 คะแนน อันดับที่ 15 บอร์นมัธแข่งทั้งหมด 17 นัด ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 9 มี 16 คะแนน อันดับที่ 16 เอฟเวอร์ตันแข่งทั้งหมด 17 นัด ชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 8 มี 15 คะแนน อันดับที่ 17 เวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่งไปทั้งหมด 17 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 11 นัด มี 14 คะแนน อันดับที่ 18 นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่งไปทั้งหมด 17 นัด ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 9 และมี 14 คะแนน อันดับที่ 19 วูฟแฮมตันแข่ง 17 ชนะ 3 เสมอ 4 และแพ้ 10 มี 13 คะแนน และมาที่อันดับบ๊วยของตารางเซาท์แฮมป์ตันแข่งทั้งหมด 17 นัด ชนะ 3 เสมอ 3 และแพ้ 11 เกม มีทั้งหมด 12 คะแนน และที่สำคัญเซาท์แฮมป์ตันใน 5 เกมหลังสุดไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยสักนัดเดียว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ